หลังเล็กก็เก็บนะครับ
นี่ ซ้ำกับปั้นนี่ เห็นบ่นี่ เอ้า
ไปครับ
น้อยใหญ่ก็บ่ว่ากันดอก
เก็บครับ เก็บอย่างเดียว สุดยอด อืดปีนี้
ต่อไม่เยอะ ต่อบ่หลายครับปีนี้
แม่นหลายคือสมัยนอนนาตะเก้าสิ โอ้ย มีว่าเลย บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกิน นกคุ่มนี่ โอ้ย ตัวส่ำห่านนี่
เฮ้ย อีหลีบ่เนี่ย
ว้าย ว่าเพิงนี่แหละ
ฮะ
ตัวน้อยนี่นะ ตัวน้อยนี่นกคุ่มนะ
นกคุ่มนะ
เอาส่ำห่านนี่ ตัวใหญ่มันขี้ไปหน้าอยู่ว่านนี่
โอ้ย
แนวเป็นเห็ดเป็นหอน โอ้ย มันสิอึด ผู้เฒ่าเฒ่าๆ แน่นี่ ทกขาลงบันไดไปบ่ระวังอะ ล้มใส่เพาะหัวแตกตายไปบ้าน เป็นปูเป็นปลาเป็นกบนี่ โอ้ย มาง่อยข้างหน้านี่เสียวซ่าอยู่ มาถ่าเบิ่งโทรทัศน์นำคน
ว้าวป้า
อึดแนวอยู่
บักห่านี่เนาะ โอ้ย
เฮ็ดหยังพนัด เฮ็ดหยัง
โอ้ย เอามะขาม
ขึ้นมะขามบ่
เออ ขึ้นมะขาม
ฮะ
ขึ้นมะขาม
ขึ้นเอาหยัง
เอามะขามเนี่ยวะ
เอามะขาม
เออ เอามะขามใส่ต้มปลา
ใส่ต้มปลา โอ้ คือขึ้นยามคืน ยามเว็นคือบ่ขึ้น
เฮ้ย บ่มีเวลาต้ม
ฮะ
บ่มีเวลาต้ม
บ่มีเวลา ไปแล้วครับ พรานนัด พู้นครับ คือเครื่องผลห้างมัน นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ส่องไฟใส่ด้วยครับ นั่นแหละครับ ห้างต่อ เอาไฟออกจักหน่อย เอื้อ นั่นแหละ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบ่อน คือแขกแก้งหาง เพิ่นว่า สาวผู้ไทยงาม น้ำตกพลิ้ว แต่พรานนัดขึ้นต้นไม้นะครับตอนนี้ <laughs> เหี่ยวลงมาได้หำ นี่นะครับ วิธีการลงต้นไม้ของพรานนัดนะครับ
โอ้
โดดไหมหำ
มันเปียก มันมื่นนี่ไหม เปียก มื่น
ใช่หำ เรียบร้อยนะครับ เอาไว้หั่นล่ะ
ของยายเนี่ย ยายหาไม่เห็น โอ้ ตัวไหนอื่นมาต่อ ไปต่อเฮา น้อยใช่ปะ ไม่สมศักดิ์ศรีเลย นี่ครับ
รังเล็กก็เก็บนะครับ
นี่ ส่ำกำปั้นนี่ เห็นบ่นี่ เอ้า
ไปครับ
น้อยใหญ่ก็บ่ว่ากันดอก
เก็บครับ เก็บอย่างเดียว
เอ้า ณ บัดนี้ก็ได้เวลาแล้ว ได้เวลาปลดปล่อย ปล่อยผี
ไปบ่
ไปไส
ฮะ
ไปไส
ไปไต่นกขุม
ไต่นกขุม
ไงเด้ อยากได้ว่านกขุมขี่ไปหน้า
เออ ไปก็สิเมือเอาแหก่อนแหละ แห 12 ศอกพุ้นแหล้ว <laughs> โอ้ นกขุมโตส่ำห่านพุ้นว่า ตัวใหญ่มันขี่ไปหน้าอยู่ เว้าหยังก็ได้ เว้าเกินไปเกินบ้านเกินเมือง ปล่อยนะครับ ปล่อย เปิดแล้ว
นี่สิออกทางใด หาทางออกก่อน
ออกพุ้นแล้ว ปล่อยครับ ปล่อย ได้เวลาปล่อย โอ้ แม่มันเอาสำลีเข้าไป บ่ออก ออกมาแล้ว โอเค เรียบร้อย